ตั้งส่วน มองแล้ว ก็กวนโทโส
บอกอะไรเพื่อน
หรือว่า ในอก พุทธ
รู้ดีซะด้วย
เกะกะ หาเรื่อง
ของพระป่ะ
เล่นของ
ชะลอยคงแขวน เครื่องเครื่อง จึงคุยเครื่อง อาโค ข้างโน้นคงห้อย คุณแผนสมเด็จข้างนี้คงเอกชัยโย
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดามั่วซั่ว
หลวงพ่อโตวัดชัยโย
เจ้าสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
และพระอะไร
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ปีนี้ ผู้สาวบุรุษ
อย่าส่ง
อย่าทำมาพูดลวนลาม จะพูดอะไร ก็ให้เอา
เฮ้ยมึงจะเดินอะไรกันเนี่ย
จะเดินอะไรนะ
กูเวียนหัว
ไม่
เดินไปคลองถมเลย
เดินมากเดี๋ยวไข่ไหลนะ
จะพูดอะไรก็ให้มันงามอย่าทำมาถาม งอ ที่อก เราต้องพึ่งพาย ก็เพราะ มองอะไร
อยากเห็นว่าพระอะไร
มองอะไรขนาดนี้
เดี๋ยวก็ไปเจอเกตมันหรอก เกตพระ
ที่อกเราต้องพึ่งพาย ก็เพราะ สะพายแขวนพระ ไม่ใช่ นักเลงเที่ยวแกะกัก เราแขวนพระ เพื่อก่อ ข้างนี้ สมเด็จเกศโต ข้างนี้พนม เกศทอง
วัดนางในวัดนางในรู้จักเปล่า
หลวงพ่อนุ่มวัดนางในเลยเหรอ
เออ พระดังทั้งนั้นเลย แต่ถ้าหลวงพ่อแก่นต้องวัดกำแพง
หลวงพ่อนุ่ม วัดนางใน
ผีสงสัยจริงๆ
เราขอชมได้ ไหมนะ
โอ๊ยไม่ได้ หรอกนะจ๊ะ
ทำไม
ประเดี๋ยวแกพระจะพรอ
นะ เกศพระก็ยาว
ว่าเห็น มันห้อย เป็นพวง
ทำไม
ข้างนี้คงหลวงพ่อแพร
องค์นี้ นะพระ ของ คุณแม่แขวนไว้ เป็นแฟนฉันชอบ
เป็นเนื้อผง หรือเนื้อชิน
เออเนื้ออะไร
สงสัย
หรือเป็น
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เนื้อดิน เงินดี
จะอยากรู้อะไรกันนะ
ก็สงสัย
ดูดูที่เนื้ออะไร
รอแป๊บนึง
เช็คเลย
จะดูก่อน
เออดูที่เนื้ออะไร
มากอสุก
จะอยากรู้อะไรกันนะกันนะ
เออ
รอก่อนดูแป๊บนึงพระเยอะเข้าไม่ได้
แหวกแหวกดูให้ดีพระเราเนื้ออะไร
พี่
อะไร
หาไม่เจอ
อะไร
มันต้องเจอสิอะไรมันอาจจะบังเราค่อยๆเขี่ยดู
อ๋อ
รู้ยัง
ฉันเพิ่งดู เมื่อตะกี้ พระเนื้อสี โกโก้
เธอเห็นเปล่า
ป้องกัน ศัตรู มีพิษ หรือกันมี กันไม้
สรรพคุณแค่อะไร
ป้องกันเด็กๆร้องไห้ ป้องกันผู้ใหญ่โมโห
โอ้
อ๋อ
มีเชื่อ ผู้ดู ทั้งสองข้างมา โอ้
โอ้โห
ดูซะ
โอ้โห
โหจะหลบเลย
เห็นเปล่า
อ้อไม่มีเลย
ไอ้ มึงไปดูองค์ไหน
ดูยังไง
มีที่ต้องมีมันพกอยู่
ตาไม่ดีแน่ๆเลย
ดูยังไง
อ๋อ วัดบาง นมโค
อ๋อหลวงพ่อปานหลวงพ่อปาน
ขอโทษนะ
เออ
สัญญาไปครั้งนี้เราสองคนไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแต่ขออย่างเดียว
เพราะอะไร
ห้ามเจ้าชู้นะ
ทำไมจะเจ้าชู้ไม่ได้
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นี่ถ้าปืนจะเป็นเมีย
กูเป็นเมีย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไง
ไม่ไม่มีอะไร
จำไม่ได้
ห้ามสร้างปัญหานะ
อย่าเศร้าสิ
ไม่สร้าง
จำไว้
ไป
ไปด้วย